الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين بحسن الكتاب وينذر الكافرين بالخيبة والضلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وبتقوى الله فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ผมขอสั่งเสียตัวผมเอง รวมทั้งพี่น้องให้ได้มีตักวา มีความสำรวมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออิมติซารุลอาวามิร การที่เราปฏิบัติตาม ข้อใช้หรือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยะตินะบุนนาวาฮีและก็การที่เราออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้าม นะครับนี่คือกติกามารยาทที่อิสลาม ในฐานะที่เราเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ครับวันนี้เป็น วันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบเจ็ด ตรงกับเดือนซอฟัร วันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบหกนะครับในฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับสี่สิบหก ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เรา อยู่ในอาคิริสมานในช่วงสุดท้าย นะของ วันใกล้จะสิ้นโลก เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เตือนใจกับตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ความจริงเดือนซอฟัรเนี่ย เป็นเดือนที่ ไม่ได้มีกฎกติกาหรือหลักเกณฑ์อะไรมากนะครับเป็นเดือนธรรมดาธรรมดา แต่ว่า คนในสมัยอดีตเนี่ย ในยุคยาฮิลียะห์ เขาจะเอาเดือนตัวเนี้ยเดือนซอฟัรเนี่ย ให้ความสำคัญว่า ถือเป็นเดือนที่มีการ โชครางต่างๆดังที่ มีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ลาตะตวาวะลาติยเราะตันวะลาฮามะตันวะลาซะฟัร นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไม่มี โรคระบาดนะครับ ไม่มีลางร้าย คำว่าอาดวันก็คือลางร้ายที่จะบอกเหตุภัย ไม่มีฮามะ ไม่มีนกฮูก คนสมัยก่อนเนี่ยเวลานกฮูกมากลางคืนมาขันหรือมา ร้องที่หลังคาบ้านก็คิดว่าจะมีคนตาย อิสลามไม่มีตรงนั้นวะลาซอฟัร แล้วก็ไม่มีเดือนซอฟัรหมายถึงว่าเดือนซอฟัร ไม่มีการที่เราจะถือโชครางอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับ เดือนซอฟัรเป็นเดือนธรรมดา แต่ว่าในบ้านเราในสมัยอดีตนั้น เดือนซอฟัรเนี่ย เขา จะ บ้านนอกเนี่ยเขาจะมีบ่อนะครับแล้วก็ตักน้ำ ใส่ในโอ่งโอ่งใหญ่ไว้ แล้วก็เขียนนะครับตัวหนังสือเป็นภาษาอาหรับหรือเป็นดุอาก็แล้วแต่ แล้วก็ใส่ไปในโอ่ง แล้วก็อาน้ำตรงนั้นนะเขาเรียกน้ำซอฟัตมากินยาแก้รักษาโรค อันนี้มีหลักการในอิสลามที่บอกเอาไว้แต่ความเชื่อตรงนี้นะครับถือว่าผิดในหลักการที่อิสลามได้กำหนดไว้ว่าไม่มีตรงนี้นะครับไม่มีในการที่จะเชื่อตรงนั้นว่ามารักษาโรคต่างๆและถ้าเราเอาไปกินเนี่ยความจริงเนี่ยน้ำหมึกเนี่ย มันก็เป็นอะไร มันเป็นน้ำหมึก เราเอาไปกินด้วยเนี่ยมันก็กลับทำให้เพิ่มโรคเข้าไปอีกเพราะน้ำหมึกเนี่ยมันกินไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อคนในอดีตนะแต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น อิสลาม ให้เราตะวักกัล หรือตะวักกุลมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเราจะมีโรคจะเกิดอะไรก็แล้วแต่เราต้อง อียากะนะบุดุเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราเคารพกราบไหว้ว่าอียากะนัสตะอีนและเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราจะขอความช่วยเหลือนะครับ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ อัลกุรอานที่ผมได้ยกเมื่อสักครู่นี้ อยู่ในสุเราะห์ อาลอิมรอนอายะห์ที่สามสิบเอ็ด ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้อย่างชัดเจนบอกว่า กุล คำว่ากุลนี่เป็นฟิอลุลอัมในหลักของภาษาอาหรับไวยากรณ์อาหรับแปลว่าจงบอกจงประกาศเถิดมุฮัมมัด กับประชาชาติทั้งหลาย อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์จริงๆผมเคยย้ำนะครับไม่ใช่รักแบบลิงลิงหรือลิงหลอกเจ้า กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉัน ยุฮบิบกุมุลลอฮ์นั่นแหละอัลลอฮ์ถึงจะรักพวกท่านทั้งหลาย หมายถึงอะไร ตรงนี้มันเข้ามาใน กะลิมะชะฮาดะห์ของเรา นะครับกะลิมะคำปฏิญาณของเราว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ หมายถึงเราไม่ทำชิริก ไม่ไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางผีสางกินโต้แน่ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในหลักการอิสลามไม่มีนะครับ ใน อันกะลิมะที่สองว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ตรงนี้ผมเคยย้ำเป็นประจำว่าหมายถึงเราต้องปฏิบัติในเรื่องของศาสนาทุกอย่างที่เป็นอิบาดะห์ตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ นี่เป็นกะลิมะห์ที่ยืนยันของการกระทำของเราเพราะฉะนั้นถ้ารักอัลลอฮ์รอซูลเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนั่นแหละอัลลอฮ์ถึงจะรักกับท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นท่านจงสำรวจตัวเราเองว่า ปัจจุบันนี้ เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลหรือเรื่องอิบาดะห์เราทำตรงกับแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่นะครับแล้วก็อัลลอฮ์บอกว่ายะฟิรละกุมซุนูบะกุม สิ่งที่เราทำผิดพลาดต่างๆเหล่านั้น อัลลอฮ์จะอภัยโทษในสิ่งที่เป็นบาปความผิดต่างๆให้กับพวกท่านทั้งหลาย วัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมอย่าลืมว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงให้อภัย อัรรอฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงปราณี คอสลิลมุมินีนอัลลอฮ์ปราณีเฉพาะใครเฉพาะคนมุมิน คนมุมินยังไงมุมินก็คืออัลลอฮ์ใช้ปฏิบัติอัลลอฮ์ห้ามออกหากนั่นเรียกว่ามุมินเพราะคนมุมินเท่านั้นที่อัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ไว้ให้นะครับ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ เรื่องของการศรัทธา มีเกี่ยวกับเรื่องของอัลฆอยบอัลฆอยบ อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ว่าอัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบ บรรดาผู้ที่เขาศรัทธาในสิ่งเร้นลับต่างๆเรื่องที่เรา มองไม่เห็น ถือว่าเป็นสิ่งเร้นลับ เช่นอะไร นรกอัลญันนะห์อันนาร์นรกสวรรค์ มีจริง เราเห็นไหมไม่เห็น นะครับ เราไม่สามารถที่จะเห็นได้แต่เราเชื่อตามที่อัลลอฮ์บอกตามที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ รอซูลทำแบบอย่างเอาไว้ แม้กระทั่งที่ผมย้ำเป็นประจำละหมาด ถ้าเรายังละหมาดแตะๆอย่างนี้ไม่ใช่รูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะถ้ารอซูลลูบทั้งหมด วะมัสฮะ รอซะฮูมัสฮะตันวาฮิดะตันลูบครั้งเดียวมาอาอุซุนัยพร้อมกับเช็ดหูมัสฮะตันวาฮิดะตันครั้งเดียว นี่คือไกเฟียตุรอซูลรูปแบบที่รอซูลได้ทำเอาไว้ถามว่าเราทำตรงนี้ไหม ทำตรงรูปแบบไหม ถ้าเราอาบน้ำละหมาดไม่ตรงรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไกเฟียตุสศอลาห์ วิธีการละหมาดของเราก็เริ่มใช้ไม่ได้แล้วตั้งแต่เริ่มอาบน้ำละหมาด เพราะอัลวุดุเป็นอิบาดะห์การอาบน้ำละหมาดเป็นอิบาดะห์ที่ท่านรอซูลได้ทำรูปแบบเอาไว้สอนบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายให้ดูและก็เอาไปปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรับรองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอัลกุรอานในซูเราะห์อันนัจม์อายะห์ที่สามถึงอายะห์ที่สี่บอกว่า วะมายันติกุอานิลฮาวา มุฮัมมัด ไม่ได้คิดเรื่องศาสนาขึ้นมาเอง ยันติกุอานิลฮาวาไม่ได้คิดเรื่องเรื่องศาสนาขึ้นมาเอง แต่เรื่องศาสนานั้นอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮามุฮัมมัด นำศาสนามาจากวะฮีที่อัลลอฮ์ นำมาให้ผ่านญิบรีลนำมาให้ เพราะฉะนั้นวะฮี ที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้นำมานั้นคือสุนนะห์ของท่านนบีวะฮีใหญ่ก็คืออัลกุรอาน และวะฮีเล็กก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้ให้ความเข้าใจกับเรานั่นเองนะครับนี่แหละครับถึงว่า เรื่องอิสลามเราต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ทำตามมาตามปู่ย่าตายายก็ทำมายังไงเราก็ทำไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องศาสนาอัชชาริอ รอฟอุนลิลวะฮดะนะครับ ความศาสนานั้นไม่ได้เป็นความคิดของใครทั้งสิ้นแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงวางชะรีอะห์วางกำหนดหลักการของศาสนาขึ้นมา วะรุซุลมุบัลลิกุอัน และก็บรรดารอซูลโดยเฉพาะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เอามาสั่งสอนแก่มวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องของที่ว่า โลกดุนยานี่ มันกำลังจะอวสานนะครับมันเป็นเรื่องที่มุสลิมทุกคนจะต้อง เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ต้องสนใจด้วยว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกสนาน เรื่องฮิกายะห์เรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ของอาลามะตุลกิยามะห์สัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์ สัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์นั้น มีสามประเภทด้วยกัน นะครับคือประเภทที่หนึ่งประเภทแรกคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และก็เป็นเหตุการณ์ในสมัยหลังจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วะฟาตได้จากโลกนี้ไปแล้วแต่ว่าท่านรอซูลบอกเอาไว้ก่อนเช่น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานนั้น จะถูกสังหารจะถูกฆ่าตาย ซึ่งท่านรอซูลพูดเอาไว้ล่วงหน้าเอาไว้ เกือบสามสิบปี และหลังจากนั้น ท่านไซนาอุมานก็ถูกลอบสังหารถูกฆ่าตายจริงๆและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านอาลี กับท่านมุอาวิยะห์ เป็นซอฮาบะห์ทั้งคู่นะครับจะต้องสู้รบกัน และหลังจากนั้นท่านรอซูลได้จากไปแล้ว ท่านอาลีกับมุอาวิยะห์ต้องสู้รบกันจริงๆมันเป็นการยืนยันนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงกำหนด นะกฎกรัฐของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ให้เราได้รับรู้นะครับว่าเรื่องของอาลามะตุลกิยามะห์นะครับเครื่องหมายของวันกิยามะห์นั้นเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นจริงๆมีอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า สมีตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะมินอัชรอติสซาอะห์ อัยยุรฟะอุลอิลม์วะอัยยุซฮะรุลญะฮร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ส่วนหนึ่งจากเครื่องหมายของวันกิยามะห์วันสิ้นโลกวันอวสานก็คือ ความรู้จะมีน้อย หมายถึงอะไร คนที่มีความรู้เนี่ยอัลลอฮ์เอาชีวิตไปทีละคนสองคนจนกระทั่งเกือบจะไม่มีนะครับผู้ที่มีความรู้นะครับเพราะตามอายุไขของแต่ละคนนั้นแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์ก็เก็บไปนะครับ วะไอยุซฮะรุลญะฮร เมื่อความรู้ผู้รู้ถูกเก็บไป ไอ้ความโง่ ความไม่รู้มันก็เข้ามามากขึ้น ท่านพี่ท่านพี่น้องสังเกตนะครับว่า เรามาดูนะครับบางทีเนี่ย คนทั้งมุเกมเนี่ย ไม่รู้เรื่อง เรื่องฟรอเอต เรื่องของการแบ่งมรดก จะหาสักมุเกมหนึ่งเนี่ยคนที่รู้เรื่องมรดกในหลักการอิสลามจริงๆเนี่ยแทบจะหาไม่ได้ นะครับเพราะอะไร คนที่รู้คนสมัยก่อนเนี่ยเขารู้จริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับผู้ชายนะครับหรือพ่อได้ เศษส่วนอะไรนะครับหรือ ภรรยาตาย มรดกได้เศษส่วนอะไรนี่คือเขาเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของมรดกแต่เดี๋ยวนี้หายากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยเริ่มจะ ลดหายไปนะครับแล้วก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ยืนหยัดอยู่ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะ เริ่มจากไปทีละคนสองคนนะครับ นะก็นี่ก็เป็น ตัวอย่างอันหนึ่งให้เรารู้ว่าเป็นเครื่องหมายของวันกิยามะห์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องไม่ใส่ใจในการที่จะส่งให้ลูกเรียนเรื่องศาสนานะครับหรือส่งให้ลูกเรียนศาสนาเหมือนกันแต่ส่งโรงเรียนที่ผิด ในอยู่ในสิ่งที่เป็นบดอชนะครับยังทำซึ่งเป็นอุตริกรรมอยู่อย่างนั้นหมู่เก่มของท่านหมู่บ้านของท่านก็จะมีสิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นแม้กระทั่งในเรื่องของง่ายๆนะครับจากเริ่มต้นแค่ฟัรดูอีน นะครับถ้าท่านไม่สนใจส่งลูกให้เรียนฟัรดูอีนเล็กๆนะครับ ในเรื่องของอ่านอัลกุรอานก็ดีท่านไปส่งลูกให้เรียนนะครับโรงเรียนที่ไม่ใช่ซุนนะห์ เดี๋ยวก็ศ็อลลัลลอฮุอะลัย ทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรมขึ้นมานั่นแหละท่านจะเสียใจในภายหลังว่าท่านไม่ใส่ใจในเรื่องของศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของศาสนาตั้งแต่เล็กไม่ว่าจะเป็นฟัรดูอีนนะครับฟัรดูอีนแปลว่าอะไร บางคนยังไม่รู้ ฟัรดูอีนฟัรดูแปลว่าหน้าที่ อีนแปลว่าแต่ละคนต้องทำเอง นะครับทุกคนต้องทำเองเหมือนกับเราหิวข้าวเราหิวต้องกินเองนั่นเรียกว่าฟัรดูอีนเพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องศึกษาเองต้องความเข้าใจเอง ถ้าลูกของท่านไม่ส่งเรียนเรื่องของศาสนา แน่นอนเหลือเกินมุเกมนั้นเวลาท่านตาย ลูกก็ ละหมาดญะนาซะห์ให้ไม่เป็นดุอาไม่เป็นอาบน้ำมัยัดให้ไม่เป็น นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุสเราะห์ครอบครัวของเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้และต่อไปก็คือวะยุชรบุลคอม คนจะดื่มเหล้ากันเยอะ ในวงการมุสลิม คนที่ไม่ใช่มุสลิมแน่นอนเขาเย็นมาเขาก็ดื่มเหล้าแต่บางกลุ่มเนี่ย มุสลิมเรายังดื่มเหล้า เล่นการพนันนะครับยังซื้อหวยลอตเตอรี่นะครับยังเสี่ยงทาย ยังทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ลูกเต๋าเขย่าไฮโลต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นอัลไมซิรนะครับการพนันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น วงการต่างๆเหล่านี้ในสมัยอดีตพี่น้องมุสลิมเราก็เยอะนะครับยังดื่มเหล้ายังเมาแอนะครับแต่เรื่องของการดื่มเหล้าการเมาเนี่ยนะครับถ้าคนที่เขาเลิกได้เขาตะบัดตัวมันก็หมดไป แต่สิ่งที่มันติดตัวเราไปคือทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรม นะครับตลอดชีวิตของเราจนกระทั่งจบชีวิตเนี่ยไปวันกิยามะห์นบีจะมาเป็นพยานมาเป็นสักขีพยานการกระทำของเราว่าสิ่งที่เรา ทำอามันไปเนี่ยตรงแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่นะครับและถ้าท่านทำไม่ตรงท่านไม่ได้รับบ่อน้ำอัลเกาซัร นะครับบ่อน้ำทิพย์ที่ท่านนบีจะไปรอคอยกับพวกเราในวันกิยามะห์นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับเราว่าสัญญาณวันกิยามะห์ บางอย่างนั้น บอกไว้แล้วให้เราได้รับรู้นะครับ และก็ประการต่อมาก็คือ เอ่อ ใกล้วันกิยามะห์นั้นนะครับฮัตตายะกูนะลิคอมซูนะอิมรออะตัน กิยามันวาฮิดุน วันใกล้วันกิยามะห์นั้นผู้หญิง จะมีมากกว่าผู้ชายถึง ห้าสิบคนต่อหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน นี่ก็เป็นสัญญาณของวันกิยามะห์ เราจะสังเกตนะครับเวลาเราไปไหนไม่ว่าจะตามงานอะไรต่างๆผู้หญิงเยอะ ผู้ชายเหลือน้อยนะครับ แทนที่ผู้ชายเหลือน้อยผู้หญิงก็จะแย่งนะครับที่จะหาผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเยอะ บางทีผู้หญิงแต่ผู้หญิงก็แย่งกัน นะครับ แย่งกัน นี่คือสิ่งที่ให้เราได้เห็นว่าใกล้วันกิยามะห์สภาพอะไรต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เราได้รับรู้ว่าคนเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสภาพต่างๆมากมายด้วยกันนะครับ แล้วก็ประการต่อมาก็คือ คนจะสร้างมัสยิด อย่างหรูหรา บางทีมัสยิดบางมัสยิดเนี่ยเป็น ร้อยร้อยล้านสิบสิบล้านนะครับแต่คนมาละหมาดน้อยมาก นะครับบางทีมีคอเตบ มีอิหม่ามสองคนนะครับที่มาละหมาดมัสยิดใหญ่โต หลายๆที่จะเป็น อิชรอกุลกิยามะห์เป็นเครื่องหมายของวันกิยามะห์ให้เราได้รับรู้ว่าใกล้วันกิยามะห์เต็มทีคนมาละหมาดน้อยนะครับ นี่คือสิ่งที่ให้เราได้รับรู้นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันใกล้ที่เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจของเราพร้อมที่จะ ประสบกับวันกิยามะห์นั่นเองนะครับ และก็ประการต่อมานะครับ ให้เราได้รับรู้นะครับว่า เอ่อ การปฏิบัติของเรานะครับ ในเรื่องของ ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับเราต้องตรวจสอบตัวเราเอง นะครับอย่าไปตรวจสอบคนอื่นตรวจสอบตัวเราเองว่าเราเนี่ย มีอะไรบ้างที่ยังขาดตกบกพร่องในการกระทำของเราที่จะ ไปสู่หาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น ขอให้เราทุกคนนั้นได้ตั้งมั่น อยู่ในกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และก็ปฏิบัติให้ตรงกับรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นอาหรับที่เขาคำเคยเขาบอกว่าตะกีมูดาวละตุลอิสลามฟีกุลูบิกุม ท่านทั้งหลายจงเอาอิสลามมาไว้ในจิตใจของท่าน ก็คือปฏิบัติให้ตรงสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้หัวใจและการปฏิบัติของเรานั้นให้ตรงกับ ที่อัลลอฮ์บอกรอซูลสอนนะครับตะกุมอิสลามฟีอัรดิกุมเมื่อนั้นแหละ อิสลามจะสถาปนาจะสถิตอยู่ใน แผ่นดินของท่านหมู่บ้านของท่านตลอดไปนะครับก็คงจะใช้เวลาไปแค่นี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซัลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกัฟฟาเราะ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีมาอะมัร อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัรซะละรอซูละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิ วะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดา ฟะกอดกาลอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยฮุลลซีนาอามานุตักุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยฮุลลซีนาอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลาม อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีน วะดัมมิรวะดัมมิรอะดาอัดดีน واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر المسلمين اللهم أصلح لنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي إليها معادنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.